เครื่องบินรบ Nakajima Ki-27 เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญของยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สองและในช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่สองที่กองทัพบกจักรวรรดิญี่ปุ่นนำมาใช้ ด้วยรูปลักษณ์ที่เรียบง่ายคล่องตัวและประสิทธิภาพที่โดดเด่นในยุคนั้น Ki-27 ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Nakajima และกลายเป็นเครื่องบินขับไล่หลักของญี่ปุ่นในช่วงปลายทศวรรษ 1930 การกลับมาพูดถึง Ki-27 ในปี 2026 ไม่เพียงแต่เป็นการรำลึกถึงประวัติศาสตร์การบิน แต่ยังสะท้อนถึงการศึกษาเทคโนโลยีและกลยุทธ์การรบที่เปลี่ยนแปลงโลกการทหาร Ki-27 ถูกออกแบบมาเพื่อแทนที่เครื่องบินคาวาซากิ Ki-10 แบบ 2 ปีกซึ่งเริ่มล้าสมัยในยุคนั้นทีมวิศวกรของ Nakajima มุ่งเน้นการสร้างเครื่องบินที่มีน้ำหนักเบา บังคับง่ายและตอบสนองได้ดีในระหว่างการรบกลางอากาศ จึงออกแบบโครงสร้างให้เป็นแบบปีกเดี่ยวติดต่ำ Low Wing Monoplane ใช้โครงสร้างโลหะเป็นหลักแต่ยังคงใช้ผ้าเคลือบในบางส่วนเพื่อประหยัดน้ำหนัก เครื่องยนต์ที่เลือกใช้คือ Nakajima 5-1B แบบรัศมี 9 สูบกำลังประมาณ 710 แรงม้า ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ราว 470 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแม้ว่าในสายตาของโลกตะวันตกตัวเลขนี้อาจไม่โดดเด่น แต่ในเวลานั้นถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างมากสำหรับกองทัพญี่ปุ่น หนึ่งในจุดแข็งสำคัญของ Ki-27 คือความสามารถในการคล่องแคล่วสูงสุด การเลี้ยวได้แคบและตอบสนองได้เร็วในสนามรบทางอากาศ ซึ่งเข้ากับรูปแบบการรบของนักบินญี่ปุ่นที่เน้นการต่อสู้แบบดวลระยะใกล้หรือ dogfight การควบคุมง่ายยังช่วยให้นักบินฝึกหัดสามารถเรียนรู้ได้รวดเร็ว และทำให้ Ki-27 กลายเป็นเครื่องบินที่สร้างชื่อเสียงในสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่ 2 เมื่อปี 1937 โดยสามารถเอาชนะเครื่องบินของจีนและโซเวียตในหลายสมรภูมิ อย่างไรก็ตามจุดอ่อนของ Ki-27 คือการป้องกันตนเองเนื่องจากไม่มีเกราะป้องกันนักบินและถังเชื้อเพลิงก็ไม่ได้รับการป้องกันทำให้เมื่อเจอกับอาวุธสมัยใหม่หรือการโจมตีที่รุนแรง Ki-27 จะมีความเสี่ยงสูงต่อการถูกยิงตก อีกทั้งอาวุธติดตั้งก็มีเพียงปืนกลไทป์ 89 ขนาด 7.7 มิลลิเมตร 2 กระบอกซึ่งแรงยิงไม่เพียงพอเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินตะวันตกที่เริ่มติดตั้งปืนกลหรือปืนใหญ่ขนาดใหญ่กว่า ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ตอนต้น Ki-27 ยังคงมีบทบาทสำคัญโดยเฉพาะในแนวรบแมนจูเรียและแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เมื่อเจอคู่ต่อสู้ใหม่อย่าง Curtiss P-40 Warhawk หรือ Hawker Hurricane ของฝ่ายสัมพันธมิตรความล้าสมัยก็เริ่มชัดเจนขึ้นทำให้ญี่ปุ่นต้องพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง Nakajima Ki-43 ฮายาบุสะมารับช่วงต่อแม้จะค่อยๆถูกแทนที่แต่ Ki-27 ยังคงถูกใช้ในบทบาทฝึกซ้อมและในบางพื้นที่ยังถูกนำไปใช้ต่อสู้ในฐานะเครื่องบินกามิกาเซ่ช่วงท้ายสงคราม สำหรับในปี 2026 การกล่าวถึง Nakajima Ki-27 ถือว่าเป็นการย้อนรำลึกถึงจุดเริ่มต้นของยุคเครื่องบินขับไล่แบบปีกเดี่ยวที่ญี่ปุ่นให้ความสำคัญอย่างมาก นักประวัติศาสตร์การบินยังคงวิเคราะห์บทบาทของมันในฐานะเครื่องบินที่ช่วยปูทางให้ญี่ปุ่นกลายเป็นมหาอำนาจทางอากาศในเอเชีย นักสะสมและพิพิธภัณฑ์การบินหลายแห่งก็ยังคงพยายามอนุรักษ์ชิ้นส่วนและแบบจำลองของ Ki-27 ไว้เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ว่าการพัฒนาทางวิศวกรรมการบินในยุคนั้นส่งผลต่อแนวทางการรบและกลยุทธ์ในสงครามโลกครั้งที่สองอย่างไร สิ่งที่ทำให้ Ki-27 น่าสนใจคือมันสะท้อนถึงปรัชญาการออกแบบของญี่ปุ่นที่เน้นความคล่องตัวเหนือพลังไฟ แม้จะต้องแลกมาด้วยความเปราะบางของนักบิน เครื่องบินรุ่นนี้ยังสอนบทเรียนสำคัญว่าในโลกขององค์การทหาร ความได้เปรียบชั่วขณะหนึ่งอาจไม่ยั่งยืนหากไม่พัฒนาตามคู่แข่ง ในแง่นี้ Ki-27 จึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินรบ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ของการบินสมัยใหม่ วันนี้เมื่อเรามองย้อนกลับไป Nakajima Ki-27 จึงไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผู้ที่หลงใหลการบิน และเป็นเครื่องเตือนใจว่าความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการทหารในแต่ละช่วงเวลาส่งผลอย่างลึกซึ้งต่อทิศทางของสงครามและประวัติศาสตร์โลก